วันนี้พวกเราจะเดินทางไปที่อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ตั้งอยู่ที่ตำบลเมืองพาน อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นอุทยานแห่งหนึ่งของประเทศไทย ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากร กระทรวงวัฒนธรรม ซึ่งยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท และแหล่งวัฒนธรรมสีมา เป็นแหล่งมรดกโลกทางวัฒนธรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นอุทยานประวัติศาสตร์ที่มีจุดเด่นแตกต่างจากแห่งอื่น เนื่องจากโบราณสถานส่วนมากที่พบอยู่ในอุทยานแห่งนี้ โดยโครงสร้างแล้วเกิดจากกระบวนการธรรมชาติ ที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงต่อธรณีสัณฐานของพื้นที่ ต่อมามนุษย์ในอดีตได้เข้ามาดัดแปลงเพื่อตอบสนองต่อวัฒนธรรมในแต่ละช่วงสมัย กลายเป็นประติมากรรมทางธรรมชาติที่สวยงามและดูแปลกตา ภายในศูนย์บริการนักท่องเที่ยวจะจัดแสดงเกี่ยวกับโบราณวัตถุบางส่วนในช่วงสมัยทวารวดี เช่น เศียรพระพุทธรูป และใบเสมาหิน เป็นต้น อีกทั้งยังเป็นแหล่งเรียนรู้สำหรับผู้ที่สนใจในการศึกษาเกี่ยวกับประวัติศาสตร์อีกด้วย
ต่อไปเราจะพาทุกคนไปชมโบราณสถานในอุทยานกัน ไปกันเลย
โบราณสถานแห่งแรกคือ วัดลูกเขย มีลักษณะเป็นเพิงหินขนาดใหญ่ ประกอบด้วยหินสองก้อนซ้อนกัน ต่อมามีการดัดแปลงเป็นศาสนสถานในพุทธศาสนา ภายในอาคารวัดลูกเขยพบพระพุทธรูปจำนวนห้าองค์ ส่วนบริเวณด้านนอกของอาคารวัดลูกเขยพบใบเสมาปักอยู่สามใบ มีลักษณะคล้ายกลีบบัว แสดงให้เห็นว่าพื้นที่บริเวณเพิงหินวัดลูกเขย น่าจะมีการใช้งานเป็นพื้นที่พิธีกรรมทางศาสนามาตั้งแต่ในวัฒนธรรมทวารวดี ราวพุทธศตวรรษที่ สิบสองถึงสิบหก วัดพ่อตา มีลักษณะเป็นเพิงหินซ้อนกันสองก้อน โดยที่แผ่นหลังคาหินด้านบนมีขนาดใหญ่มากแต่สามารถตั้งอยู่บนเสาหินที่รองรับอยู่ด้านล่างได้อย่างสมดุล สันนิษฐานว่าพื้นที่วัดพ่อตาเป็นการดัดแปลงเพิงหินธรรมชาติ เพื่อใช้เป็นสถานที่ประกอบพิธีกรรม ที่นั่งบำเพ็ญเพียรของพระสงฆ์ในพุทธศาสนา
ถัดจากวัดพ่อตาเป็นหีบศพนางอุสา หีบศพพ่อตา และหีบศพท้าวบารส สันนิษฐานว่าใช้เป็นที่พักสงฆ์บำเพ็ญเพียรหรือนั่งวิปัสสนา ซึ่งเป็นการดัดแปลงเพิงหินธรรมชาติ เพื่อใช้เป็นสถานที่บำเพ็ญเพียรของพระสงฆ์ในวัฒนธรรมทวารวดี
ถัดไปจะเป็นถ้ำพระเศียร เป็นเพิงหินทรายประกอบด้วยก้อนหินทรายที่ซ้อนทับกัน โดยก้อนหินด้านบนทำหน้าที่คล้ายหลังคาหินโดยธรรมชาติ พระพุทธรูปที่สลักอยู่ภายในซุ้มนั้นอยู่ในปางสมาธิ นั่งขัดสมาธิ ราบอย่างหลวมๆ เป็นลักษณะที่พบได้ในศิลปะทวาราวดี
ถัดมาจะเป็นหอนางอุสา เอกลักษณ์อันโดดเด่นของอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท เป็นโขดหินสูงประมาณ เก้าจุดห้า เมตร คนโบราณได้ดัดแปลงเป็นห้องขนาดเล็ก อาจใช้เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูปหรือที่นั่งวิปัสสนาของบุคคลสำคัญ ด้านล่างมีใบเสมาหินล้อมรอบ แสดงถึงเขตศักดิ์สิทธิ์ในพระพุทธศาสนา ตามตำนานกล่าวว่าเป็นที่อยู่ของนางอุสา เมื่อครั้งมาเรียนวิชากับฤาษีจันทา ถัดจากหอนางอุสาจะเป็นบ่อน้ำนางอุสา ตามตำนานเล่าว่าเป็นที่อาบน้ำของนางอุสา สันนิษฐานว่าเป็นบ่อเก็บน้ำเพื่อใช้ในการอุปโภคบริโภคของพระสงฆ์หรือผู้ประกอบพิธีกรรมที่เข้ามาใช้ในบริเวณนี้ ในวัฒนธรรมทวารวดี
ถัดมาอีก สี่ร้อย เมตร จะเป็นผาเสด็จ เป็นจุดที่มีทัศนียภาพสวยงามที่สุดในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท ซึ่งสามารถมองเห็นแนวเทือกเขาภูพานและหุบเขาเบื้องล่าง มีระดับความสูงของหน้าผาจากพื้นราบประมาณ สามร้อยยี่สิบถึงสามร้อยห้าสิบ เมตร มีเรื่องเล่าสืบต่อกันมาว่า เคยเห็นแสงลอยจากเบื้องล่างขึ้นมาสู่หน้าผานี้ คล้ายกับมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสด็จขึ้นมา ชาวบ้านจึงเรียกว่าผาเสด็จ
ถัดมาคือถ้ำวัวถ้ำคน เพิงหินมีภาพเขียนสีแดงสมัยก่อนประวัติศาสตร์ อายุราว สองพันห้าร้อย ถึง สามพัน ปีมาแล้ว ทางด้านทิศตะวันออกเฉียงใต้ คือถ้ำวัวมีภาพฝูงสัตว์ ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรูปวัวและลูกวัว ทางด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือ คือถ้ำคนมีรูปกลุ่มคนบนผนังถ้ำและรูปคนเดี่ยวๆ สื่อถึงการดำรงชีวิตของคนในสมัยก่อน โดยใช้การล่าสัตว์เป็นส่วนใหญ่
ถัดมาจะเป็นคอกม้าท้าวบารส พบร่องรอยการสกัดทั้งส่วนพื้นและส่วนผนังหิน จนเป็นห้องที่สามารถแบ่งได้เป็นสองส่วน การดัดแปลงพื้นนี้สันนิษฐานว่าทำขึ้นเพื่อประกอบพิธีกรรมทางศาสนาหรือนั่งวิปัสสนาของพระสงฆ์ ถัดจากคอกม้าท้าวบารสจะเป็นคอกม้าน้อย ลักษณะเป็นเพิงหินคล้ายดอกเห็ด บริเวณรอบๆเพิงหินพบร่องรอยปักใบเสมาแปดทิศ ซึ่งปัจจุบันเหลือแค่หกใบ สันนิษฐานว่ามีการใช้บริเวณพื้นที่นี้เป็นศาสนสถานบำเพ็ญเพียรนั่งวิปัสสนาต่างๆของพระสงฆ์ ซึ่งนี่เป็นส่วนหนึ่งของโบราณสถานภายในอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทที่เราได้มานำเสนอ จึงอยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาสัมผัสด้วยตัวเอง ขอเชิญทุกคนมาเที่ยวด้วยกันนะครับ